สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ มาถึง part ที่ 10 แล้วสำหรับวิดีโอการสอนการใช้งานตัวบอร์ด CorgiDude นะครับ สำหรับใน part นี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำ Object Detection เช่นกันกับครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการประยุกต์นะครับ เอาตัว Object Detection ซึ่งปกติ detect ได้ 20 คลาสนะครับ มาทำงาน งานหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ งานนี้ก็คือการทำ Face Detection Face ก็เราก็ถือว่าเป็น Object อย่างหนึ่งด้วยกันนะครับ สำหรับโค้ดตัวอย่างนะครับ ก็เช่นเคยผมอัปโหลดใส่ในตัว GitHub นะครับ aidude-io นะครับ /corgidude เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราจะทำกันก็คือจะเป็น 08-face detection ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดให้ก็คือ ชื่อว่า fileface.py นะครับ ก็สามารถ copy แล้วก็เปิด เช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะรันตัวโมเดล AI ได้เนี่ยก็คือเราต้อง flash นะครับ flash ตัว K model เข้าไปก่อน โดยโปรแกรมที่เราใช้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น kflash GUI ตัวนี้นะครับ แล้วก็โหลดไฟล์นะครับ ชื่อว่า face detect.kmodel นะครับ ก็แฟดไปที่ตำแหน่ง 300,000 นะครับ ถ้าแฟดที่ตำแหน่งนี้ตัว MobileNet ของเราก็จะหายนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาไว้แฟดที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็คือ สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 นะครับ ก็ เลือกได้ ส่วนในโค้ดนะครับ ก็เป็น 300,000 ก็กดแฟดเข้าไป เมื่อแฟดเข้าไปแล้วก็เปิดตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมขึ้นมา ตัว MakePyID ขึ้นมา แล้วก็นำโค้ดตรงนี้นะครับ ตัว face detection ตัวไฟล์ face ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวโค้ดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันคล้ายคลึงกันเหลือเกินกับตัว object detection ตัว YOLO object detection ที่ทำไปเมื่อวาน โดยโค้ดตรงนี้ก็จะมีการ init นะครับ ตัวจอภาพแล้วก็หมุนนะครับ ไปที่ตำแหน่งที่ 2 แล้วก็ส่วนการทำเซ็นเซอร์ก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือจะเอารูปภาพแบบเต็มๆมา ก็คือไม่มีการ crop ภาพ แล้วก็จะมีการโหลดโมเดลนะครับที่ตำแหน่งที่ 300,000 นะครับ 0x 300,000 พอได้แล้วเนี่ยเราจะมีการ สร้างนะครับตัวแปร angle ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉพาะของตัวนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ค่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการ init ตัว YOLO 2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่พารามิเตอร์ตามนี้เข้าไป แล้วก็ภายใน loop ตัว true ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการ snapshot ตัวภาพแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวแปร img แล้วก็ส่งไปรันเหมือนเดิมเลยครับ ส่งตัว img เนี่ยเข้าไปรันในตัว YOLO 2 พอได้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น face ออกมานะครับ เป็น face ออกมา ถ้ามันมี face นี้อยู่นะครับ ก็คือมีใบหน้าที่มัน detect ได้อยู่ เราก็จะมาวน loop นะครับ วน loop draw ก็คือวาดกรอบสี่เหลี่ยม โดยสีก็จะเป็นสีแดงนะครับ ความหนาเท่ากับ4ใส่เข้าไป ครับ แล้วก็พอวาดเสร็จปุ๊บนะครับ เนื่องจากรูปภาพนะครับ รูปภาพเนี่ยมันเป็นขนาด 340 คูณ 240 นะครับ ก็จะถูก resize ก่อนเพราะว่ามันจะใหญ่กว่าจอนะครับ ก็ resize เข้ามาให้เหลือ 240คูณ240 แล้วก็วาด รูปภาพนี้นะครับ ไปที่หน้าจอแล้วก็เห็นที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยว การทำก็ ง่ายๆนะครับ มีโค้ดแค่นี้แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอในเรื่องของการประยุกต์ใช้งานที่เป็นตัวอย่างโปรเจกต์ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่าตัวโมเดลนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะ test นะครับตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้ามัน detect ได้มันก็จะขึ้นเป็นกรอบสีแดงๆขึ้นมานะครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือที่มัน detect รูปหน้าได้นะครับเดี๋ยวผมมี test อันอื่นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบสีแดงๆขึ้นมานะครับ ที่มัน detect ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาไป run แล้วก็ test ดูได้นะครับ ก็โมเดลนี้ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะครับ เร็วมากๆเลยในเรื่องของการ detect หน้านะครับ โอเคนะครับ โอเคขอบคุณครับ